สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อกันปณีอัครศักดิ์เวคินนะคะ ชื่อเล่นชื่อนุชค่ะ
ครับวันนี้พี่นุชมาเรียนอ่าหลักสูตรอะไรกับสถาบันอะไรครับ
หลักสูตรเทรนเนอร์คิ้วนะคะ คือเหมือนเป็นอาจารย์สอนสักคิ้วอะค่ะ
กับสถาบันไอโบใช่ไหม
Eyebrow Studio Academy ค่ะ
ครับเออคุณพี่นุชมาเรียนหลักสูตรนี้เรียนกับครูท่านใดครับ
มีครูเก่งนะคะ ครูแยม ครูปุ้ม แล้วครูท่านอื่นๆ หลายท่านเลยค่ะ
ครับและครูสอนเป็นยังไงบ้างฮะ
คุณครูให้ความรู้ได้ดีมากนะคะ ให้ความเป็นกันเองนะคะ แล้วก็ถ้าเราสงสัยหรือต้องการสอบถามอะไรเพิ่มเติมเนี่ย คุณครูพร้อมให้ความรู้ทุกอย่างเลย เอาใจใส่นักเรียนดีมาก
ครับแล้วพี่นุชเออมาเรียนที่หลักสูตรนี้เพื่อใช้ประโยชน์ทางด้านใดครับ
คือเดิมแล้วพี่เนี่ยประกอบธุรกิจที่ไม่ใช่แนวธุรกิจเสริมความงามเลยนะ เป็นธุรกิจขนส่งสินค้า
ครับ
ตอนนี้ก็มีความคิดว่า เอ้ย เราอยากศึกษาธุรกิจอื่น นะคะ ซึ่งจะสร้างรายได้ให้กับครอบครัว ก็เลยลองดูว่าธุรกิจการสักคิ้วเนี่ย ซึ่งตอนนี้ เราไม่เถียงเลยล่ะว่าเป็นธุรกิจที่กำลังบูมมาก ซึ่งเป็นธุรกิจหนึ่งที่สามารถสร้างรายได้ ให้กับครอบครัวได้
ครับแล้วคุณพี่นุชเออทราบข้อมูลข่าวสารสถาบันเราจากสื่อใดครับ
จาก Facebook นะคะ แล้วก็จากการดูใน Google นะคะ แล้วก็เสิร์ชหาว่ามีสถาบันใดบ้าง ซึ่งสถาบันนี้ก็ได้รับความนิยมก็เลยมาสมัครค่ะ
แล้วได้เปรียบเทียบกับสถาบันอื่นไหมครับ
ใช่ค่ะ ดิฉันทำการเปรียบเทียบจากหลายๆสถาบัน ซึ่งซึ่งก็เชื่อว่าทุกๆท่านนะคะ ก่อนจะเลือกอะไรจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็ต้องมีการเปรียบเทียบ ของแต่ละที่อะค่ะ
ครับแล้วพี่นุชประทับใจอะไรสถาบันเราบ้างครับ
สิ่งแรกเลยนะคะที่เลือกเหตุผลแรกที่เลือกก็คือหนึ่ง นะคะ ความเชื่อถือ เราเห็นแล้วล่ะว่าเราเปรียบเทียบจากหลายๆที่เนี่ยที่เนี่ย ถือว่าเป็นที่หนึ่งละ
ครับ
แล้วพอมาสอบถามข้อมูลนะคะ จากฝ่ายประชาสัมพันธ์ของโรงเรียนเนี่ยเราก็ทราบว่าที่นี่นะคะ ให้ความรู้หรือการสอนตัวต่อตัว นะคะ ไม่จำกัดชั่วโมงที่เรียน นะคะ ถ้าเรียนจบไปแล้วสามารถกลับมาเรียนใหม่ได้ถ้าเราไม่เข้าใจ
ครับ อยากให้พี่นุชฝากถึงผู้ที่กำลังสนใจมองหาที่เรียนครับ
ค่ะสำหรับทุกท่านนะคะที่สนใจกำลังมองหาธุรกิจใหม่หรือธุรกิจเพิ่มเติมที่จะสร้างรายได้ให้กับครอบครัวนะคะ นี่คือที่นี่คือหนึ่งในทางเลือกที่สามารถทำรายได้ได้อย่างดีถึงถึงแบบ ทำให้เรา แบบมีรายได้เพิ่มขึ้นเยอะเลยนะคะ แล้วสิ่งที่อยากจะฝากว่าการที่จะเลือกสถาบันใดนะคะ ขอให้ดู หลายๆอย่างด้วยนะคะ โดยเฉพาะที่นี่คุณครูน่ารักมากนะคะ ให้ความรู้ในเชิงลึกแล้วก็ให้คำปรึกษาได้ทุกๆด้าน ถ้าเรียนกลับไปแล้วนะคะ ท่าน ไม่เข้าใจตรงไหนบทเรียนไหนเราสามารถย้อนกลับมาเรียนได้ เราไม่จำกัดชั่วโมงที่เรียนนะคะ แล้วก็ไม่คิดเงินเพิ่มด้วยค่ะ รับรองไม่เสียใจค่ะ ถ้ามาเรียนกับที่นี่นะคะ
ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่นุชมากนะครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ